อันนี้ก็เราไหว้เสด็จเตี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ กลับบ้านไปตัดไม้หมากมาทำ สะพานไม้หมากในตำนานนะครับ เราจะทำไม้หมากข้ามไปเกาะตรงนู้นเลยนะครับ
แต่ก็ไปจุดประทัดก่อน
จุดประทัดครับ จุดประทัดถวายเสด็จเตี่ยกันครับ ที่เราก็อยู่ที่ ปากน้ำหลังสวนนะครับ จังหวัด ชุมพรนะฮะ ชุมพรซึ่งเป็นภาคเหนือของทางประเทศไทยนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ <laughs> นี่เรือจำลองของเสด็จเตี่ยนะฮะ ท่านกีนรเบศร บรรยากาศเหมือนภาคเหนือนะฮะผมถึงเรียกว่าภาคเหนือเพราะว่ามันเย็น ตลอดคืนเลยนะครับ
เอาตังค์มาป่ะ
นี่มีแบงค์500 <coughs> เดี๋ยวเราจะไปจุดประทัดถวายเสด็จเตี่ยแล้วก็จะไปตัดไม้กัน ไม้หมากกันอากาศยามเช้าสดชื่นครับผม กี่นัด
ดูราคาก่อน1,000 2,000
นี่ของเล็กนี่
นะ
ของเล็ก
ไม่กี่บาท
ฮะ
ราคาไม่แพง
เฮ้ยบารมีเสด็จเตี่ยต้องทำบุญไป นี่อยากได้อันเนี้ยทำไง
เอาไปดิ
อ่ะ
เอากี่นัดคะ
2,000เท่าไหร่ครับ
อุ้ย
2,300นะคะ
เอา 2,000 นะครับ นี่เราจะ
บนหรือเปล่า
ไม่ได้บนครับ
ไม่ได้บนอยากให้
ฮะ
ท่านใช่ไหม
ใช่
ขึ้นไปยัง
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วครับ
ขึ้นไปแล้วก็เอาไปแขวนแล้วก็แขวนเสร็จเรียบร้อยก็ยกประทัดขึ้น เหนือศีรษะแล้วก็ หันหน้ามาหาท่านตรงนี้แล้วก็บอกท่านว่า
ว่า
ผมอยากจะให้ประทัดท่านนะ
ครับ
ให้แล้วก็ขอพรตรงนั้นเลยเรียบร้อย
อ๋อขอพรคือเขาบอกว่าอยากให้ประทัดท่าน
ก็บอกว่าผมเนี่ยไม่ได้บนแต่ตัวผมเองอยากจะให้ประทัดท่าน
ครับ อ๋อ
ขอให้ผมมัน ก็ทำมาหากินเจริญก้าวหน้าไปด้วยการงานอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อโอเคครับ ครับ อันนี้ต้องทำไงครับเนี่ย
ไอ้นี่ ให้เอาไปติดรถ
อ๋อ โอเคครับ
แล้วว่าขึ้นไปแล้วนี่คือทำบุญแล้วไม่เป็นไร
อ๋อ อ๋อครับอันนี้ครับผม
นะ
นี่เราก็ จะ
นี่เดี๋ยวเราก็แกะแล้วก็เอาไปแขวนเดี๋ยวป้าแม่ให้ก็ได้ถ้าน้องแขวนไม่ถูก
ใช่ครับ
แขวนเป็นครับ
แฟนเป็นนะครับเดี๋ยว
ผมมาจุดบ่อย
โอเคมีคนจุดแล้วสบายมากขอบคุณนะคะ
ครับครับ ไปครับเราจะไปจุด ถวายเสด็จเตี่ยกันครับ ก็เดี๋ยวจะมีเลขที่ประทัดนะฮะ เลขที่ประทัดอะไรแล้วเราจะเอามาซื้อหวยกันครับ <laughs> นี่ เราก็จะมาติดพี่นำโชคของเรา นี่พี่นำโชคของเรานะ มา
อ่ะ นี่ครับ
นี่เราก็เดี๋ยว
มา
นี่เราก็
ผมไปเลย
ไอ บอกเสด็จเตี่ยเรียบร้อยแล้วครับ ว่าขอให้ ชีวิตก้าวหน้ามีความสุขเจริญรุ่งเรืองก็พอแล้วครับ ตอนนี้จะถวายเสด็จเตี่ยเป็นจำนวน 2,000 นัดนะฮะ หูดับตับไหม้กันเลยทีเดียว เสด็จเตี่ยท่านชอบเมื่อก่อนศาลกรมหลวงที่อยู่ สัตหีบ เวลาจะแก้บนพวกผมจะไปยิงปืนแก้บนกันนะแต่ตอนนี้ เขาไม่ให้ยิงแล้วเราก็ จะ ใช้ประทัดเอา
นี่ ทำเป็นไหมนะ
ก็แกะสูตรนี่ แกะสูตร
แล้วก็เอาไอ้นี่ไปแขวน
2,000 นัดนี่ลั่นเลยนะฮะ แกะมาแล้ว ต้องชักขึ้นไปไหมโจ้
ยางแขวนก่อนหิ้วก่อนหิ้วก่อนหิ้วตรงไอ้นี่มันอ่ะ เอาไปแขวนตรงเหล็กนั่นน่ะแล้วก็ชักขึ้นไป เกี่ยวเข้าไป
มัดก่อน
ไม่ต้องมัดเกี่ยวเลยอ๋อมันต้องมัดเหรอ
มัดดิ
เฮ้ยมันไม่หิวเกี่ยวอ่ะ
นี่ไงอยู่แล้ว
เอาเพื่อดึงออกทำไมอ่ะ โอ้ดึงไอ้เทปเลยคราวนี้
เรารัดก่อน
โอ้โห ไอ้เกี่ยวนี่ ไหน
นี่รัดก่อน ไม่จะเอาชนวนมัดด้วยกันไง
ก็พี่ดึงซะขาดเลยอ่ะ
ไม่ตาเลย
โอ้โห นึกว่าทำเป็นนะครับ ไม่เป็นนะครับไม่เป็นอย่างที่คิดไว้
นะครับใจเย็นครับ
โอ้โหของดีๆทำซะพังหมด
ทำผมนะ ขอรัดนี่เถอะ
มันต้องต่อฉนวนเข้าด้วยกันได้นะเพราะพี่ดึงฉนวนขาดแล้วเมื่อกี้
ใช่ครับ เหมือนก็ต้องพันเข้าด้วยกันเพราะงั้นมัน ไอตัวนี้มันจะไม่ลั่นนะครับ นี่ผมอยู่หน่วย EOD มาก่อนครับเข้าใจเรื่อง การระเบิดประทัดเป็นอย่างดี
นี่ไงโถผมบอกว่ามันมีหูหิ้วอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวดิ
เห็นไหม ตั้งแต่แรกแล้วมั่วตั้งแต่แรกแล้วโอ้โห
ชักนะ ชักนะ
เอาชักขึ้นไป
ตรงไหนวะเนี่ย
อีกอะไรปล่อยเลย ปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องเกี่ยว
ฮะ ไม่เกี่ยวเหรอ
เออเอา
ให้กูจุดใช่ไหม
จุดดิ
เยี่ยแล้วนะ
เฮ้ยแล้วฉนวนไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
โอ้โห
ทำจุดที่
ทำพังหมด
เนี่ย สลหลุดยัง
ฉนวนหลุดไปไหนเนี่ย
เฮ้ยอันนี้โจ้หลุดจุดไปเลยนั่นน่ะแกะออกมาหนึ่ง นั่นไงฉนวนน่ะ
ไม่มันต้องมีฉนวนยาวออกมานี่
นั่นแหละ ใส่เลยนั่นน่ะ เอาละครับ จุดบุหรี่นะครับ ค้างมา เฮ้ยโจ้น่ะเห็นไหม จุดนี้เลย เอาใหม่เลย พันอันนี้เหรอพันอันนี้ใหม่ปะ ไม่งั้น
ฉนวนมันขาดไม่เห็นน่ะ
มันไม่ปุ้งปังนะ
ฉนวนขาดไปไหนหมดแล้วเนี่ย
เนี่ยจะเราอยู่ในนี้ เนี่ยไปนู่น เหมือนกับจุดนี้เลยโจ้ เนี่ยจุดนั้น ฮะ มี EOD เราก็กำลังทำการต่อชนวนอยู่
มันหนักด้วยแล้วมันอันนี้มันเกี่ยวลงไปหมด
มัดอันนั้นด้วยดิ <laughs> มัดไอ้เชือกปอด้วยดิ เชือกปอมัดนะ คล้องอันนี้ด้วยฮะ เออนั่นแหละโอ้หลุดแล้ว จุดเสร็จตรงนี้ก็ได้มั้ง นั่นน่ะ
ไม่ได้ต้องกด
อ๋อให้มันวิดปังด้วยเหรอ
อืม
เอาพันๆลงเลย ได้แล้วนะครับ นู่นนะครับปลาอยู่นู่นนะครับท่านผู้ชม นี่ทำการจุดโดย ลูกหลานปากน้ำปานครับไอ้ปากน้ำหลังสวนฮะ เสียงดังมากครับ เรียบร้อยครับ สาธุ <laughs> ดูกันนะฮะ ว่าเลขอะไร ถ้าเตี่ยให้อะไรเอ่ย เห็นดิพี่โจ ปัง แค่ดูครับท่านผู้ชม อากาศยามเช้าก็มีแดดนิดนึงนะฮะ นี่ดูกันเต็มๆเลยนะฮะ โจ๊ะ นะฮะไม่เราไม่บอกนะแต่ให้เราดูให้ดูนะ โอเคครับเก็บกลับบ้านด้วยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไป ตัดไม้หมากครับในสวนทุเรียนกันต่อนะครับวันนี้สักการะเสด็จเตี่ยเรียบร้อยแล้วเช้านี้สวัสดีครับ